สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนวัดบางไคล้วชิรานุกูลประชาสรรค์วันนี้จะมานำเสนอโครงงานขนมปังหวานตาลโตนดค่ะ นี่คือวัตถุดิบที่ใช้สำหรับทำปังหวานตาลโตนดนะคะ อย่างแรกเกลือจากอำเภอบ้านแหลมค่ะ ต่อไปนะคะเป็นน้ำตาลโตนดของเมืองเพชรค่ะ ซึ่งวัตถุดิบสองอย่างนี้ได้รับการรับรองจากองค์การยูเนสโกว่าเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพยอดเยี่ยมมากค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกลิ่นวานิลาค่ะ นี่คือวานิลาค่ะ เติมลงไปเพื่อให้ขนมปังมีกลิ่นหอมนะคะ ต่อไปค่ะเป็น ยีสต์ค่ะ นี่คือตัวช่วยที่ทำให้ขนมปังของเราฟูนะคะ ต่อไปเป็น เป็นเนยแท้นะคะ มีผลดีต่อสุขภาพ ต่อไปเป็นไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่เราใช้เป็นเบอร์สองนะคะ ต่อไปเป็นนมสดค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ นี่คือแป้งค่ะ
หลับตรงนี้ คือ
สำหรับตรงนี้
วัตถุดิบสำหรับทำไส้ขนมปังมีดังนี้ค่ะ อันนี้คือไส้ฝอยทองค่ะ ลูกเกดค่ะ ไส้ถั่วดำค่ะ มายองเนสค่ะ ตะโนดเชื่อมค่ะ มันม่วงค่ะ เผือกค่ะ ไส้กรอกค่ะ หมูหยองค่ะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นส่วนในการ และสุดท้ายก็ไข่ค่ะ
ส่วนตรงนี้คืออุปกรณ์ในการทำปังหวานตาลโตนดนะคะ ได้แก่เครื่องชั่งดิจิตอล ช้อนตวง ถ้วยตวงมีสกิลบอกปริมาตรด้วยนะคะ ที่นวดแป้ง ที่ตัดแป้ง ที่คนแป้งค่ะ แล้วก็ผ้าเช็ดทำความสะอาด พลาสติกเอาไว้ คลุมขนมปังค่ะ ถาดเอาไว้ใส่ขนมปังค่ะ อันนี้คือที่คีบนะคะ อันนี้แปรงค่ะ เอาไว้ปัดหน้าขนมปังค่ะ อันนี้น้ำค่ะ เอาไว้ฉีดขนมปังให้ชุ่มชื่น อันนี้ที่ร่อนแป้งค่ะ อันนี้ถ้วยที่เอาไว้ใส่ขนมปังเวลาอบค่ะ อันนี้คือถ้วยกระดาษกับถุงค่ะ เอาไว้ใส่ผลิตภัณฑ์ค่ะ
สำหรับ สำห
บพูดคำว่าสำหรับห้าครั้งดิ
สำหรับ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 
ว่าไง
สำหรับนี่คืออุปกรณ์ที่สำคัญนะคะ เครื่องนวดแป้งค่ะ และตรงนี้คือเครื่องอบค่ะ
สำหรับ สำหรับพูดคำว่าสำหรับห้าครั้งดิ
สำหรับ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 
ว่าไง
สำหรับ
นี่คือสูตรของขนมปังหวานตาลโตนดมีดังนี้ค่ะ แป้งสาลี หนึ่งพัน กรัม เกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลโตนดสามร้อยกรัม นมสด สองร้อยกรัม ไข่ไก่เบอร์สอง สองฟองค่ะ นมผง ห้าสิบ กรัม น้ำเปล่า สามร้อยกรัม เนยจืด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม และอย่างสุดท้ายยีสต์หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่คือไส้ของปังหวานตาลโตนดมีดังนี้ค่ะ เผือกกวนค่ะ ใช้เผือกหนึ่งโล ต่อกะทิครึ่งโล และน้ำตาลครึ่งโลค่ะ น้ำตาลที่ใช้ผสมนะคะ จะเป็นน้ำตาลโตนดของเมืองเพชรค่ะ ต่อไปเป็นไส้มันม่วงค่ะ ใช้มันม่วงหนึ่งโล กะทิครึ่งโล และน้ำตาลครึ่งโลค่ะ อันนี้เป็นไส้ถั่วแดงกวนนะคะ ใช้ถั่วแดงหนึ่งโล ต่อ กะทิหนึ่งโล น้ำตาลหนึ่งโลค่ะ อันนี้เป็นลูกเกดนะคะ ก่อนใช้ต้องนำไปแช่น้ำก่อนค่ะ ต่อไปเป็นไส้กรอกมายองเนสค่ะ แล้วก็หมูหยองมายองเนสค่ะ ต่อไปเป็น ตะโนดเชื่อมค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะคือฝอยทองค่ะ
ขั้นตอนการเตรียมแป้งนะคะ ให้นำแป้งมาร่อนทีละน้อยค่ะ ร่อนเพื่อให้แป้งกระจายค่ะ ไม่เกาะกันเป็นก้อน นี่คือส่วนผสมเปียกค่ะ มี น้ำตาลเมืองเพชรค่ะ นมสด นมผง แล้วก็เกลือค่ะ จะนำทุกอย่างมารวมกันค่ะ แล้วก็คนค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ คนจนทุกอย่างรวมเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
นี่คือส่วนผสมเหลวนะคะ มีน้ำกลิ่นวานิลาแล้วก็เนยค่ะ เอาส่วนผสมทั้งสามอย่างเทรวมกันค่ะ
นี่คือส่วนผสมของไข่และยีสต์ค่ะ เราจะตีไข่แดงกับไข่ขาวให้ผสมเป็นเนื้อเดียวกันก่อนค่ะ เมื่อเข้ากันแล้วให้นำยีสต์ใส่ค่ะ ตีให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ เราจะทำการเช็คส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมที่หนึ่ง ส่วนผสมที่สอง ส่วนผสมที่สาม และส่วนผสมที่สี่ค่ะ เมื่อวัตถุดิบทุกอย่างครบแล้ว เราจะนำลงเครื่องค่ะ จากนั้นเราจะเปิดเครื่องใช้เวลานวดแป้ง สี่สิบ นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วเราจะทำการทดสอบแป้งโดยการผึ่งแป้งขึ้นมาดูค่ะ ถ้าแป้งไม่ขาดแสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ
ก่อนที่เราจะนำแป้งมาพัก ให้นำเนยมาทาโต๊ะ เพื่อไม่ให้แป้งติดค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำแป้งไปพักไว้บนโต๊ะเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ เราจะทำการพักแป้งโดยการเอาพลาสติกมาคลุมไว้เพื่อไม่ให้แป้งแห้งค่ะ
อ้าว
เราจะทำการปั้นไส้น้ำหนัก สามสิบ กรัมเตรียมไว้นะคะ
โอเค จะกลายเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ
เดี๋ยวจะเอาเนยทาพิมพ์เตรียมไว้นะคะ
ทาเลย
เดี๋ยวเราจะเอาเนยทาพิมพ์เตรียมไว้นะคะ
สักสองถ้วย โอเค เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวเราจะนำแป้งมาใส่ไส้กันนะคะ จะทำการตกแต่งหน้าขนมปังโดยใช้ไข่แดงผสมนม และแยกไส้ด้วยงางาขาว งาดำ และเม็ดแอลมอนด์ค่ะ
ที่เราตกแต่งหน้าขนมปังเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะนำไปอบค่ะ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ เราจะใช้อุณหภูมิในการอบ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาค่ะ เราจะทำการกลับถาดกันนะคะ เพื่อให้ความร้อนมันทั่วถึง
แหมทำดีก็ได้
เมื่อครบแล้วเราก็เอาขนมปังออกจากเตาค่ะ
ก็จะได้ขนมปังหวานตาลโตนดที่น่ารับประทานอย่างนี้นะคะ
ทำอะไรคะ
ขนม
ขนมของโรงเรียนอะไรคะ
บังเคย
กำไรได้ไม่มาก ขอแค่ได้ใจกันก็พอ